สวัสดีครับ เจ้าของเขาไปไหนเนี่ย ก็มาอยู่กับ PC 200-3 นะ โคมัตสุ รุ่นเก่าเลยครับ อ้าว ใช่เถ้าแก่หรือเปล่า น่าจะเป็นลูกเขยครับ ขับรถหกล้อ เถ้าแก่ไปไหนเนี่ย วิ่งอยู่หนึ่งคันครับ ขึ้นเองตักเองเลย <laughs> หายซัน ฉับจี้เนาะ <laughs> ก็รถครอบครัวนะครับ เรียกว่าทำงานเองขุดเองเลยนะ โอ้ มันไม่ถึงลูกพี่ ยืดแขนไกลแบบนี้ก็จะสิ้นเปลืองน้ำมันหน่อยนะ <laughs> โอเคครับ ขยับไปหน่อย เอาหลักยังไม่ดี หลักยังไม่ดี จอดค่อนข้างไกลนะ นี่ครับดูการทำงานเอานะครับผม เทอร์โบนี่หอนจัดเลย เครื่องนี้ใช้ได้แน่นอนนะ เรื่องเครื่องนี่ เพราะว่าเพิ่งวางเครื่องมาใหม่ วางแล้วก็มาลุยงานเลยนะ โอ้โห ยืดแขนสักไกลเลย ไม่รู้ว่าแกจะปล่อยไหมครับคันนี้ ก็เดี๋ยวสอบถามให้นะครับว่าแกจะปล่อยไหม เป็นรถในตำนานนะ ขุดสบายๆครับผม 200 ก็ตักไม่เต็มบุ้งกีเท่าไหร่หรอก แรงก็พอใช้ได้ครับ เครื่องนี่เทอร์โบหอนจัด ทีมงานนี้จัดเต็มอยู่แล้วครับ ใต้ดินนี่คุ้มแน่นอนเพราะว่าใส่เยอะมาก ตักเอาแต่เล็บนะ <laughs> เต็มหรือยัง เต็มหรือยัง ไม่รู้ว่าเต็มหรือยังนะ ก็รถดัมทีมงานนี้ก็มีสองคันนะ รถบริษัท เป็นยางเก้าทั้งสองคันเลยครับ อีกคันหนึ่งก็เสียอยู่นะ โอ้ พอแล้วลูกพี่ โอ้โห <laughs> จัดหนักจริงๆ อันนี้เที่ยวละ 300 หรือเปล่าเนี่ย พอแล้ว รถมันจะไปไม่ไหวนะ โอเคครับ ก็น่าจะเต็มแล้วนะ ย่า แม่ใส่โชว์หรือเปล่า เห็นกล้องแล้วใส่โชว์หรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ดูครับ กระบะใหญ่มาก เอ้า นึกว่าจะใส่อีก โอ้ ตายตาย ถ้าใส่ก็นี่ก็ 10 ล้อแล้วแหละ ไปแล้วครับลูกเขย ก็ทำงานแบบนี้ก็ลำบากนะครับ มันเมื่อยมากเลยนะ การขึ้นลงขึ้นลงทุกวันทุกวัน ตลอดเวลาเนี่ย ผมเคยลองแล้วครับ <laughs> ทรมานมาก แต่ยังไงก็ต้องสู้ต่อไปครับ ก็รถร่วมน้อยเนาะ อีกคันก็เสียอีก เพราะว่าแกใช้แต่รถมือสองเนาะ มีแต่รถในตำนานอะ แบบมีแต่รถอายุเยอะ ก็เล่นรถตามงบนะ งบน้อยเล่นรถอายุต้องเยอะ แล้วก็ต้องซ่อม ถ้าเล่นรถใหม่ก็คือจบไปเลยครับ เดี๋ยวผมจะมาลองขับเจ้า PC 200 รุ่น 3 หน่อย เดี๋ยวมาดูภายในกันก่อนนะครับ นี่ เศรษฐีใหม่ โห ผมจะเหยียบตรงไหนเนี่ยลูกพี่ <laughs> รองเท้าผมมันไม่ดำเหรอ สีขาวด้วย เย่ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้มานั่งอยู่ข้างใน PC 200แล้วนะ นี่ครับ โอ้ เยอะมากเลยพี่น้อง โอเค อย่าเปื้อนเสื้อผ้าก็พอครับ ก็น้ำมันรั่วเยอะนะ นี่ก็เอาผ้าปิดไว้มันน่าจะมีระบบไฟอะไรสักอย่างนี่แหละ นี่ก็คันเร่ง นี่ครับภายใน เดี๋ยวเรามาลองขับหน่อยสิ ว่ามันจะจวดจ้าดไหม เอ๊ะ มันเร่งไปทางไหนเนี่ย อ๋อ เมื่อกี้ผมไปดึงถอยหลังนะเกือบดับ มันต้องดึงไปข้างหน้า นี่ปะ โอ้ทำไมตึงเนี่ย อ๋อ ดูครับเสียงเทอร์โบ ก็เร่งไม่ต้องสุดนะครับ เปลืองน้ำมันรถก็น้อย เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ ว่าจะเร็วเหมือนเจ้าซอสพัฒนาของทีมงานเถ้าแก่เผาไหม เร่งเบาก็หนักปั๊มอยู่นะ เทอร์โบหอนจัดเลยครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆนะ ก็บุ้งกีโคมัตสุก็จะเป็นบุ้งกียาวๆแบบนี้แหละครับ ถ้าโกเบโก้ก็ บุ้งกีจะออกบานๆใหญ่ๆครับ ไม่ค่อยยาวนะ โอเคเดี๋ยวผมตากดินรอรถก่อน เป็นทีมงานที่ค่อนข้างใส่ดินเยอะนะ รอก่อนแป๊บนึง มาแล้วครับ โว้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  ไปมาเลยลูกเป้ โอ้โหไปไม่เป็นจริงคันนี้ โอ้ โอ้ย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 อะไรเนี่ย ขับยากครับ โอเค ต้องระวังมากเลยครับขับคันนี้ โอ้โห โอเคครับ ก็เราเพิ่งเคยจับเนาะ เราอย่าเพิ่งไปวู่วามครับ นี่ครับบุ้งกี่โคมัสุก็จะเป็นแบบนี้นะลักษณะนี้แหละ ค่อยๆแตะครับโอ้หายแตก <laughs> โอ้ยหมุนเร็วๆหน่อยลูกเพ่ <laughs> เทอร์โบนี่สุดจัดจริงๆ ก็บุ้งกีทรงนี้ก็จะแซะดินง่ายหน่อยนะ เอ๊ะทำไม ดึงฝั่งนี้ไม่ค่อยมาเลย แต่ทางขวานี่หมุนเร็วครับ ต้องปรับตัวนิดนึง <laughs> โอ้ย โอเคถ้าผมไม่ถือกล้องนี้ผมขุดได้สบายกว่านี้เลยนะ ทีมงานนี่คือต้องจัดหนักจัดเต็มอย่างเดียวนะ น้อยๆไม่ได้ครับ ชาวบ้านด่า <laughs> โอ้โห โอเคครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ทีมงานเถ้าแก่เภาในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ